สูตร 2 ตัวล่าง ลาวพัฒนา 11 กุมภาพันธ์ 2569 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตร 2 ตัวล่างลาวพัฒนานะครับ แล้วก็รับชุดสรุปแนวทาง และทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับ 2 ตัวล่างลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ 55 ในชุดนี้ไม่เข้านะครับ ตัวสรุปก็ไม่เข้านะครับ สูตรที่ 1 งวดที่ผ่านมา ออก 55 หลุดนะครับ แล้วก็สูตรที่ 2 งวดที่ผ่านมา ออก 55 สูตรนี้ก็หลุดนะครับ งวดต่อไปแอดจะใช้เป็นสูตรใหม่นะครับ ล่างสูตรที่ 1 สูตรใหม่ สถิติ 7 งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดแรกได้เลข 8 เลข 9 เลข 0 ออก 09 เข้าในเลข 9 แล้วก็เลข 0 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 3 ในเลข 4 นะครับ ต่อมาเข้าในเลข 0 ต่อมาเข้าในเลข 7 ต่อมาเข้าในเลข 8 นะครับ แอดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อย2ครั้ง และบวกหลักหน่วย2ครั้งนะครับ ได้8บวก0บวก0บวก3และบวก3นะครับ ผลบวกเท่ากับ14ได้เลข4บวก1แต้มได้5บวก1แต้มได้6ได้เลข4เลข5และเลข6นะครับ ผลออก74เข้าในเลข4นะครับ ต่อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้7บวก4บวก4บวก0และบวก0นะครับ ผลบวกเท่ากับ15ได้เลข5เลข6แล้วก็เลข7นะครับ ผลออก55เข้าในเลข5นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด11 กุมภาพันธ์นะครับ ได้5บวก5บวก5บวก9และบวก9นะครับ ผลบวกเท่ากับ33ได้เลข3เลข4และเลข5นะครับ รอผล11 กุมภาพันธ์ 2569นะครับสำหรับสูตรที่1ได้เลข3เลข4และเลข5นะครับต่อไปมาดูอีกสูตรนะครับ ล่างสูตรที่2สูตรใหม่สถิติ6งวดต่อเนื่องนะครับเริ่มในงวดแรกได้เลข3เลข4เลข5ออก3 4เข้าในเลข3แล้วก็เลข4นะครับ ต่อมาเข้าในเลข0ต่อมาเข้าในเลข0ต่อมาเข้าในเลข0นะครับ แอดจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อย บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วยและบวก9คงที่นะครับ ได้8บวก0บวก7บวก3และบวก9คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ27ได้เลข7บวก1แต้มได้8บวก1แต้มได้9ได้เลข7เลข8แล้วก็เลข9นะครับ ผลออก74เข้าในเลข7นะครับ ต่อมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ ได้7บวก4บวก3บวก0และบวก9คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ23ได้เลข3เลข4แล้วก็เลข5นะครับ ผลออก55เข้าในเลข5นะครับ ต่อไป จะเป็นในงวด11 กุมภาพันธ์นะครับ ได้5บวก5บวก0บวก9และบวก9คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ28ได้เลข8เลข9และเลข0นะครับ รอผล11 กุมภาพันธ์ 2569นะครับ สำหรับ สูตรที่2ได้เลข8เลข9และเลข0นะครับ มาดูตัวเลขชุดเต็มในวันนี้นะครับ เด่นล่างแอดให้เลข3นะครับ สูตรที่1จับคู่สูตรที่2ได้38 39 30 48 49 40 58 59แล้วก็50นะครับ เด่น3ได้38 39แล้วก็30นะครับ ส่วนตัวเลขที่ตรงชุดรวมจะมี 30 03 นะครับ 40 04 นะครับ แล้วก็ 59 95 นะครับ จะเป็นตัวเลขเด่นสุดของล่างในวันนี้นะครับ สรุป ล่างเด่นเลข 3 ตัวชนจะมี 30 40 แล้วก็ 59 เด่นสุด 30 นะครับ รอผล 11 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ และรับชุดสรุปแนวทางได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ